สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง เดี๋ยววันนี้ ทำคลิปเช้าๆหน่อย เดี๋ยวมีปลดล็อก วันนี้ลุงเม้งก็มาด้วย โอเค วันที่ 2ก็เดี๋ยวกระแทกแม่งเจ้าสำนักเจ้าลัทธิหลายๆ ที่อ้างพระพุทธเจ้า นะฮะ แต่เอาคำพูดของอ.อิสระ ไปตั้งตนสอน นะ พวกมึงก๊อปปี้ไปจนหมด เป็นไวรัส ที่บอกเป็นเชื้อโรคเอาวิชามันเอาไปกินหมดแล้วพวกมึงได้แต่รู้ แต่ยังไม่เห็น แล้วก็โอ้ยเห็นทุกข์ ที่พวกมึงสอนกันนะเห็นทุกข์ แม้กระทั่งอริยสัจพวกมึงก็ยังหลงกันเลยสอนยังสอนไม่เป็นเลย ยังตีความกันผิดเลย อริยสัจสี่มรรค ไอ้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ เนี่ยอยากกินกาแฟเนี่ย ก็ไปกินกาแฟมีตัณหาเนี่ยอยากกินกาแฟก็ไปกินกาแฟเนี่ย อริยสัจเนี่ย สัตว์ประเสริฐเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้ หิวน้ำไปกินน้ำ นะฮะ กินน้ำสะอาดด้วยนะคริสตัลด้วยนะ ไอ้ที่เห็นทุกข์ ไอ้ที่พวกมึงสอนกันน่ะมันเห็นทุกข์ทุกข์อะไรของพวกมึง แต่อ.อิสระเห็นทุกเวลา <laughs> เห็นทุกเวลาของการเกิดและดับ เห็นแม้กระทั่งก่อนที่จะเกิด นะฮะ เห็นว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาได้ไงไม่ใช่คิดเอาไม่ใช่มโนเอา นะแล้วใคร มาฟังกูตอนนี้เนี่ยแม่งไอ้พวกที่เริ่ม รับรู้ตรงนี้แล้วแม่งสว่างเลยนะ กูจะเป็นผู้ที่มาเผยแพร่ ความจริงอันประเสริฐให้กับมนุษย์ที่มืดบอดอยู่เนี่ยได้เกิดปัญญาในส่วนนี้ บางคนแม่งอาจจะเคยรับรู้เคยเห็นอยู่แต่แม่งไม่รู้จัก ไม่มีใครมาพูด นะ ฮะไม่เคยมีใครอธิบายเรื่องแบบนี้ พอมีอาจารย์วิทย์ได้ฟังอาจารย์แม่งใช่นี่ว่าไอ้สิ่งนี้มันมีอยู่กับเรา ถูกต้อง แต่กูตรัสรู้ธรรมไงก็กูบอกว่ากูตรัสรู้ธรรมแล้วกูสมมุติทุกอย่างขึ้นมา กูมานั่งเล่าเอง นะกูไม่ต้องไปเอาของพระพุทธเจ้าหรืออะไร เอามาปะปายกับเรื่องสังขารสัญญาเวทนาอะไรแค่พวกนี้ แต่เวลากูชี้ทางสว่างไล่ฐาน ไล่ให้ไอ้ ภายในให้กับลูกศิษย์เนี่ยอีกแบบหนึ่งเว้ย นะ กูบี้อะบี้ตัวอัตตาตัวอวิชชา กูไล่ต้อนตัวนี้ให้จนมุมไม่ให้มันรู้อะไร เพราะว่าต้อนมันไว้ เพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวรู้ อย่าให้มันรู้แล้วกันแม่งมันรู้แล้วมันยึด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรัสรู้ชอบด้วยตัวกูเอง นะฮะแล้วก็สมมุติบัญญัติ อุปมาขึ้นมา อธิบายแล้วก็ชี้แค่นั้นเอง ผมถึงบอกไงว่าทุกคนแม่งมาฟังผมเนี่ย ฟังแล้วมันยึด มันยึดเอาความรู้ สิ่งที่ผมพูดน่ะมันปฏิเสธไม่ได้ไงแต่มันปฏิเสธตัวผมคนพวกเนี้ยเมื่อจิตมันปฏิเสธอ่ะมันจะเอาส่วนหนึ่งอ่ะ จากผมไปสอนต่อ ไปรู้ต่อมันได้แค่ตรงนั้น นะฮะได้แค่ตัณหามันนะกับอุปทานนะ อวิชชาไม่ต้องไปแตะเลย แม่งยังคุมมันอยู่ พวกนี้มันจะปกปิดหมดแหละมันไม่กล้าเอ่ยชื่อผมหรอกว่า ท่าน เล่าเรื่องพวกนี้ได้จากใดมาเนี่ยไม่กล้า มันไม่กล้าเหมือนอัสสชิหรอก เอ๊ะท่านไปรู้เรื่องอย่างนี้ได้ไง ก็ อาจารย์เราไงพุทธะไง เราเป็นศิษย์พุทธะความรู้ทั้งหลายการเห็นที่เอามาเล่านี่ก็ สิ่งที่พุทธะชี้ให้เราเห็น แล้วก็เอาสิ่งที่พุทธะเล่าเนี่ยมาบอกต่อ บอกให้เผื่อคนจะได้ตื่นแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องไปหาพุทธะ ผู้ที่ตรัสรู้ธรรม เท่านั้นเอง ก็เหมือนลูกศิษย์ผมนะ ฮะ ผู้ที่เห็นมีดวงตาเห็นธรรมแล้ว ไอ้เค้กแหละครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นไวรัสไง คนที่จะเอาธรรมะผมไม่เผยแพร่จริงๆเนี่ย มันจะต้องมีความนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ นะครับ ต้องมีการบอกกล่าว นะครับมันไม่ใช่ ไอ้สัญญาทางโลกนะฮะ สิ่งที่ผมปรุงแต่งเนี่ยมันไม่มีในพระสูตรไม่มีในตำราผมตรัสรู้มันขึ้นมาเอง นะครับ แล้วก็ใช้ภาษาไทยพูดเหมือนอย่างเงี้ย ก็ที่บอกว่าพวกมึงหลงอยู่ในความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์น่ะ มันไม่มีธรรมะแบบนั้นหรอก ธรรมที่ปรุงแต่งขึ้นใหม่นั่นน่ะพวกมึงก็หลงรู้กันอยู่นั่นน่ะ ส่วนกูเนี่ยกูปรุงแต่งขึ้นมา แล้วมา อธิบายล่ออวิชชามันออกมาแต่พวกมึงอ่ะเสือกยึด ไอ้อวิชชาตัวนั้นมายึดที่ฟังกูเนี่ยไม่ได้มาเป็นลูกศิษย์กูจริงๆอ่ะ ไม่ได้มา ปลดล็อกอ่ะพูดง่ายๆ นะฮะไม่ได้นอบน้อมไม่มีความนอบน้อมอ่ะ แข็งกระด้างอ่ะ เพราะปฏิเสธตัวกูไง นะ แต่ฟังกูมันใช่ แต่มึงบอกว่ากูไม่ใช่ ใช่ไหม แต่สิ่งที่กูพูดมันใช่ แล้วมึงก็โบ๊เบ๊ไปบอกลูกศิษย์มึงว่า ไปเอาตำราไปยึดตรงนั้นตรงนี้มา ไปอะไรของมันน่ะ ไปศึกษาตำรามาพูด ตำราบ้านพ่อมึงมีแบบนี้เหรอ ฮะ กูเผยแพร่มาไม่รู้กี่ปีแล้วไอ้เหี้ย มึงเข้าไปดูนะ ก่อนที่พวกไอ้สาวกกูอีกที่ก๊อปกูเรียกว่าสาวกกูแล้วกัน พวกที่ก๊อปคำพูดกูไปอะ เอาไปพูดต่อ แต่มันไม่ศรัทธากูแค่นั้นแหละ คือมันแบ่งแยก มันไม่กล้าศรัทธาแบบเนี้ย แต่มันเอากล้าเอาไปพูด ว่าเป็นความรู้ของมัน แล้วก็แต่วิธีการของมันไปเห็นนู่นเห็นนี่ โอ้ยอวดดีอวดเก่ง แบ่งแยกอะสูงกว่าเขามึงอะ เก่งกว่าเขาดีกว่าเขา ใครพูดไม่ดีกับมึงอะ หรือนู่นนี่นั่น ก็เอานรกไปยัดให้เขา กูบอกว่าพวกมึงอะมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้น กูไม่เคยเอานรกไปยัดให้ใคร กูบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ใครมองกูว่าดูถูกกู คิดว่ากูของปลอมหรือนู่นนี่ นั่นแหละเป็นกรรม กรรมบังปัญญาพวกมึงอะ เพราะว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ย คือแก่นเลยที่กูอุปมาขึ้นมาเลย ล่ออวิชชาพวกมึงออกมาไง แต่พวกมึงไม่เห็นล่อตัวตนพวกมึงออกมา ตัวตนพวกมึงอะมันได้แค่ออกมารู้ มายึด กูล่อออกมา ทุกคนน่ะมีตัวเนี้ย บนโลกใบเนี้ย ที่กูกระแทกอยู่เนี่ย ล่ออัตตาตัวตนมึงออกมา แต่พวกมึงไม่มีวันเห็น ไม่มีวันมีดวงตาเห็นธรรม พวกมึงอะ ไอ้พออัตตาตัวตนมึงออกมา มึงก็รู้ดีไปหมดแล้วพวกมึงอะ <laughs> นะ หลวงปู่หลวงตาทำไมไม่เอาของหลวงปู่หลวงตา หลวงปู่หลวงตาเป็นพ่อกูหรือไง มันคือใครอะ เมื่อก่อนกูก็ศรัทธาพวกนี้แหละ แต่กูพอกูหมดหลงแล้ว กูหลุดออกมาจากระบบตรงนั้น กูถึงรู้ว่า โอ้โห พวกนี้ แม่งเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อะ ในคัมภีร์นะ กูเอาบางส่วนนะ เอามาพูดเฉยๆ แต่กูไม่รู้หรอกว่าอวิชชาเป็นตัวยังไง แต่เขาบอกว่า ในพระไตรปิฎกว่า พุทธเจ้าบอกว่า เพราะความไม่รู้ แม่งก็จริงว่ะ คนไม่รู้ พอไม่รู้มันก็เลยหลงอยู่อย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันไม่เคยมีตัวตน มันเป็นแค่ภาษาบัญญัติเฉยๆ นะฮะ แต่ของจริงอ่ะ มันเหมือนมึง เนี่ย นะ อธิบายไม่ได้ รู้ได้เฉพาะตน ถ้ามึงอธิบายเมื่อไหร่มันเป็นภาษาบัญญัติ แล้วคนมันก็เชื่อในภาษานั้น ไอ้โง่ กูถึงบอกว่ากูพูดไปอย่างเงี้ยกระแทกกระแทกเพื่อล่อมันออกมา ไอ้ล่อตัวที่มันยึดภาษา ยึดนามธรรมยึดรูปธรรมไอ้ตัวรูปธรรมที่มันอยู่ในตัวมึงอะที่มันเป็นตัวตนมึงอะ มันต้องการนามธรรม เพื่อมันจะสืบต่อ ก็เลยเอาภาษาไปล่อมันแต่ไม่ได้ให้มันไปยึดเอาภาษาที่กูปรุงขึ้นมาไอ้ห่า ล่อมันออกมาเพื่อจะให้เกิด พุทธญาณ กูใช้คำว่าดวงตาดวงตาพุทธะแล้วกันเพื่อจะได้เห็นการเกิดขึ้นของมัน การเกิดขึ้นของขันธ์มึงอะตัวนี้เห็นไม่ได้เพราะมันเป็นความมืดบอดไอ้ตัวอัตตาตัวตนมึงเนี่ย กูจะบอกแม้แต่พุทธเจ้าก็ยังบอก นะ มันก็จริง พระพุทธเจ้าบอกว่า ตรงนั้นมันมืดบอด เราไม่มีวันเห็นมันอย่าไปตามหาชาติแรกหรือตามหาที่มาที่ไปของมันไม่มีใครเห็นมัน เห็นได้แค่ขันธ์การทำงานของขันธ์ แต่ถ้าสว่างตรงนั้นเมื่อไหร่ตัวนี้มันจะถูกทำลาย เพราะมันคือความมืด กูอุปมาง่ายๆในขณะ มึงมองไป ที่มันมืดอยู่ มีอะไรเคลื่อนมึงก็ไม่เห็นหรอก เพราะมันมืดแต่เมื่อไหร่มึงมีแสงสว่างไฟฉายสักกระบอกสมมุตินะส่องไปปั๊บเนี่ย แสงมันจะทะลุไปตรงเนี้ย ถ้ามันผ่าน ไปอีกมึงจะเห็นมันทันทีเห็นไหม แสงสว่างเท่านั้นที่จะทำลายความมืด เพราะฉะนั้นขั้นนี้สอนกันไม่ได้เว้ย ส่วนที่มันพ้นไปจริงๆเป็นแก่นจริงๆมันพูดไม่ได้มันอธิบายไม่ได้ กูถึงอุปมาขึ้นมาปรุงแต่งมันขึ้นมาจากการตรัสรู้ของกูแล้วมัน โยนไว้ ตรงไหนจะเขาโคไอ้ขนโคมก็ยึดเอาคำพูดของกูไปฟังไปมโนต่ออยากสอนคนแค่นั้นเองเอาไปรู้เอาไปจำไปงอกต่อ ส่วนคนไหนฟังแล้วแม่งใช่เว้ย ไม่ได้สนใจเรื่องอยากจะไปสอนจะไม่ได้เกิดตัณหาตรงนั้นน่ะ เนี่ย อาจารย์นี่ใช่เลยผมอยากเป็นเหมือนอาจารย์นี่ผมไม่อยากปฏิบัติผมไม่อยากอะไรอ่ะ ที่อาจารย์บอกว่าคนเรามันหลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แค่นั้นแหละ แล้วกูตรัสรู้ตรงเนี้ย ตรัสรู้ของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย กูถึงเข้าใจทุกสมุทัยนิโรธมรรคอะไรภาษาบาลีของพุทธเจ้าอ่ะที่เขาบัญญัติขึ้นมาส่วนไหนผิดกูก็โยนทิ้งไปเลยส่วนไหนที่ไม่ใช่ที่สาวกแต่งขึ้นทีหลังอ่ะ ส่วนไตรลักษณ์อะไรเนี่ยกูถึงเข้าใจหมดเนี่ยกูถึงเห็นแจ้งตรงนี้ก็กูเห็นแจ้งกูหลุดออกจากระบบความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นี่แหละ พระพุทธเจ้าก็หลุดออกจากส่วนนี้แต่ไอ้ภาษาที่พระเจ้าใช้แม่งมันเป็นภาษาอะไรอ่ะมันไม่ใช่ภาษาไทยเราไอ้บ้า เนอะ กูหลุดออกจากตอนนี้ตอนกูรู้ว่ากูหลงแล้วกูหลุดออกมา แล้วพวกนี้มันเข้ามาครอบงำกูไม่ได้ กูหมดความเป็นตัวตนจากตรงเนี้ยเพราะกูเกิดมาจากตรงเนี้ย เพราะกูเกิดมาใช่ไหม ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยพร้อมกับร่างกายเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันอยู่ข้างใน นะ อาศัยกายหยาบเนี่ยแล้วมันก็มีสัตว์ตัวตนบุคคลแล้วเขาจิตมโนวิญญาณเกิดขึ้นเนี่ยคือตัวกูนี่เอง พอตัวกูรู้ว่ากูหลงกูดับตัวนี้มันดับไปเองของมันมันถึงเกิดความสว่างขึ้นมาไง ได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนที่พระพุทธเจ้าเห็นไง ไอ้โง่ เห็นในส่วนนี้ก่อนนะเว้ยยังไม่ตรัสรู้ธรรมนะเว้ย เห็นในส่วน เฉพาะตนก่อนว่าโอ้โหคนเรามันหลงหมดเลยนี่ และการที่ไปช่วยคนที่หลงเนี่ย คือต้องตรัสรู้ธรรมขึ้นมาทีนี้เริ่มรอบรู้ นะฮะในกองอวิชชานะในกองของความไม่รู้นะของความหลงนะรอบรู้ในสิ่งนี้ ตรัสรู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะต่อเพราะว่ามันไม่มีอะไรแนวนี้ แต่ไปตรัสรู้เพื่อ อนุเขาเรียกอนุโลมปฏิโลมแบบภาษาบาลีนะพวกมึงจะได้เข้าใจง่าย คือไปสมมุติบัญญัติมันขึ้นมา ย้ำทีๆเลยจนมาถึงอวิชชาเนี่ยแล้วก็ไปปลดล็อกคนแค่นั้นเอง นั่นแหละ คนที่จะตรัสรู้ได้มันต้องมีญาณทัศนะเว้ย ต้องเป็นผู้มีปัญญามาก นะฮะมาเกิดแล้วบรรลุเอง ถึงจะตรัสรู้ธรรมได้ถ้าไม่มีญาณทัศนะตรัสรู้ธรรมไม่ได้มันจบได้เฉพาะตน เขาจึงเรียกว่า ปัจเจก เพราะฉะนั้นปัจเจกจึงจบได้เฉพาะตนไม่รู้จะไปบอกยังไงมันตรัสรู้ธรรมไม่ได้ นะ ไม่ใช่ไอ้พวกมึงอะไปนั่งเจ้าลัทธิต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ตรัสรู้ธรรมมันไปเป็นครูพักรักจำ แล้วก็มโนต่อเหมือนสอน ลูกศิษย์อาจารย์อีกช่องหนึ่งอะ นักเรียนธรรมอิสระพูดอยู่นะกระแทกพวกเนี้ย มันเป็นครูพักรักจำ มันไม่ได้ตรัสรู้ธรรม แต่มันหลงในธรรมวิปลาสในธรรมธรรมที่มันไปปรุงแต่งขึ้นมาโดยที่มันมีตัวตนของมันอะเป็นศูนย์กลางมันไม่ได้ทำลายตัวตนหรืออวิชชาตัวนี้หรือตัณหาอุปทานตัวนี้ มันยิ่งสร้างอุปทานงอกแล้วก็มั่นอกมั่นใจตัวเองนั่น ว่าตัวเองเนี่ยโอ้สำเร็จนู่นนี่หลงความรู้ตัวเองอะ <laughs> เขาจึงเรียกว่าวิปลาส ก็ไปจำตรงนู้นมาไปส่องมาแล้วก็ไปจำมาภาษาที่เรียนรู้มาเนี่ยแหละครูบาอาจารย์เอามาประมวลเอามาโยงกันเป็นองค์ความรู้ของตัวเองแล้วก็มางอกของตัวเองว่าโอ้จิตว่างดูจิต ตอนมึงเห็นมันไม่คิดตอนคิดมันไม่เห็นก็กูจึงบอกว่าพวกมึงหลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ก็กูเห็นแก้วนี่กูก็เห็นจิตแล้วเนี่ย เห็นแต่กูไม่คิดอ่ะกูเห็นอยู่งั้นมันก็ว่าง ว่างจากสิ่งที่ปรุงแต่งเพราะกูไม่ได้คิดไงกูเห็นแบบไม่คิดแต่เวลากูคิดกูไม่เห็นไง ขนาด บางคนเนี่ย เห็นนะเห็นความคิดยังไม่ใช่อีกนะ ยังไม่ถึงที่สุดนะมันต้องหลุดออกมาจากตรงนั้นอีกเห็นก่อนคิดอีก ก่อนคิดก่อนจำ แล้วแม่ใครจะไปเห็นวะมันไม่ได้เห็นด้วยลูกตาเว้ย ไอตัวเห็นตัวนั้นเนี่ยมันเข้าไปดูไม่ได้ถ้าเข้าไปดูคือตัวมึงเอง ตัวปฏิบัติก็คือตัวมึงเอง ตัวเจตนาตัวรักษาคือตัวมึงเองตัวเข้าไปดูตัวเองอย่าประมาทในธรรมนะ ให้ดูตัวเองอย่าส่งจิตออกนั่นคือตัวมึงเองตัวกิเลสเอง ทำไมมันถึงรู้แบบนั้นอย่าประมาทก็มันไปฟังมา มันเป็นทั้งตัวรู้ตัวดูตัวเห็นนั่นแหละ ตัวนี้ต้องดับ ต้องทำลายมันให้สิ้นเว้ยไอ้ตัวนี้แม่งอวิชชาก็อยู่กับมันตัณหาอุปทานอยู่กับมันหมดเลยนั่นแหละคือตัวตนของมึงเลย เขาถึงเรียกว่ามานะเพราะมันรู้ไง มันไปรู้ไปท่องจำมา เขาจึงเรียกว่าความรู้คือมานะ มานะทิฏฐิอัตตาตัวตนเพราะอัตตาตัวตนมันก็อยู่ในความฟุ้งซ่านในธรรมนั่นแหละ มันจะหนีจากความฟุ้งซ่านในธรรมมันก็ต้อง เข้าไปหา อรูปราคะหรือรูปราคะ เห็นไหมสังโยชน์ข้อที่6ที่7ก็เข้าไปในสังโยชน์มันไปไม่ถึงอวิชชา เห็นไหมมันอยู่ภายใต้อวิชชาหมด เพราะสัญญาก็อยู่ภายใต้อวิชชาสังขารก็อยู่ภายใต้อวิชชาเงาของขันธ์ห้าก็คือสังโยชน์ นะฮะ สังโยชน์10คือละเอียดเลย ขันธ์ห้ายังจับต้องได้ ความรู้สึกเนี่ยว่ามันละเอียดสุดแล้วนะวิญญาณเนี่ย วิญญาณในขันธ์เนี่ย ผมเรียกว่าความรู้สึกนะคนยังไม่ตาย ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณภาษาบาลีเรียกว่าวิญญาณหนึ่งในขันธ์ห้า ว่ามันละเอียดขนาดไหนอ่ะ มันยังจับต้องได้ด้วย ไอ้เรื่องแบบนี้ง่ายๆผมสอนง่ายๆให้คนจับต้อง ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย แต่ก่อนที่จะปรากฏสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเธอต้องสว่างให้ได้ด้วยไม่งั้นแม่งหลงรู้หลงจำหมดเลย แล้วมันแยบคายมันฉลาดสุดอ่ะ มันไม่ใช่แค่คุมแค่ ไอ้ตัวนี้นะตัวที่ผมบอกว่าเนี่ยมันคือผู้สร้างทั้งหมดเลย ตัวเนี้ย มันไม่ได้คุมแค่วัฏฏะสงสารนะเว้ยมันคุมระบบสังสารวัฏใหญ่ด้วย นะฮะ เพราะมันเป็นได้ทั้งเปรตวิสัยเป็นอะไรที่เราได้ยินในตำราว่าโอ้ยภพของภูมิของเปรตของเทวดาของนรกมันเป็นอันเดียวนี่แหละมันคุมสังสารวัฏใหญ่ด้วยเมื่อไหร่มันเกิดมาเป็นมนุษย์หรือสัตว์มันก็เรียกว่าวัฏฏะสงสาร นะครับ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าหรืออาจารย์วิทย์เนี่ย ชนะตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นทั้งพุทธมาร มันคุมระบบวัฏฏะสงสารด้วยเขาเรียกว่าสังสารวัฏใหญ่ ผมพลิกออกมาจุดเนี้ย นะฮะ ด้วยการตรัสรู้ธรรมจึงเห็นแจ้งในตัวนี้อ๋อ ถ้าไม่มีตรัสรู้ธรรมตรงเนี้ย ผมไม่เกิดญาณทัศนะแล้วเล็งเห็นตรงเนี้ย ผมก็เหมือนปัจเจกแล้วฮะ ผมก็อยู่ได้แค่นั้นไม่สามารถ ชี้ทางสว่างให้คนได้ให้คนหลุดพ้นจากตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสมมุติขึ้นมาเนี่ย นั่นแหละ เขาเรียกว่าสัพพัญญูตรัสรู้ชอบด้วยตัวเอง จึงเอาสิ่งที่ตรัสรู้เนี่ยมาชี้นำแสงสว่างให้แก่ สัตว์โลกแต่สัตว์โลกที่มันมักใหญ่ใฝ่สูง นะฮะมันเกิดความโลภเกิดตัณหา มันไม่ได้มาเพื่อขัดเกลา มันมาเพื่อเอาในสิ่งที่ผมพูด แค่นั้นเอง มันอยากได้ความรู้จากผม มันก็อาศัยเข้ามาใกล้ชิด อีกพวกหนึ่งอะไม่กล้าเข้ามาก็อาศัยฟังเอาแล้วเอาไปสอนต่อ เอาไปประมวลหลวงตานั้นหลวงปู่นี้ซึ่งแม่งก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละมันเหมือนมะละกอนั่นแหละ ผมเป็นเจ้าของสวนน่ะ คนก็ซื้อ มีพ่อค้ารับไปมันก็บอกว่ามันปลูกเองหรืออะไรก็ตามรับไปเป็นชุดไอ้นั่นพ่อค้า คนกลางมาซื้อแล้วก็พ่อค้าปลีกย่อยก็มารับจากมัน แค่นั้นเอง ก็ไปขายมันไม่รู้จักผมวันนึงผมไม่ดูเห็นมะละกอตัวเองผมบอกเอ้ยนี่มะละกอผมเว้ยมะละกอคุณอะไรผมปลูกเองไอ้นั่นก็แถต่ออีกทั้งที่ก็ไปรับเขามา แค่นั้นแหละมาจากสวนผมนั่นนี่มาจากสวนคุณได้ไงผมไปรับมาจากคนนู้นคนนี้อ่ะโอเค มึงไม่รู้จักกูหรอก แต่ไอ้คนที่มึงไปรับมามันรู้จักกูแต่มันไม่กล้ายอมรับว่ามันเอามาจากสวนกู แค่นั้นเพราะอะไรถ้ามันไปบอกพวกมึงก็มาซื้อกับกูสิ ถูกไหม มันก็ต้องค้ากำไรไง ก็เหมือนไอ้เจ้าลัทธิทั้งหลายอะเรื่องอะไรจะไปบอกอะเพราะกูมีตัณหาอยู่ อันนี้มันเป็นวิสัยโลกไงกูก็ต้องว่ากูสิพวกมึงไปหาอาจารย์วิทย์ก็ หมดสิกูได้ลาภสักการะอะไรอะใครจะมาศรัทธา นั่นแหละ ผมถึงบอกไงทั้งที่ตัวเองก็ดักดาน ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยแค่รู้ คนที่ไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้ามันจะเข้าถึงธรรมพุทธเจ้าได้ไง จิตมโนวิญญาณเนี่ยตัวที่มันเป็นตัวตนของคุณมันต้องศรัทธาก่อนมันต้องยอมก่อน ยอมเพื่อจะดับตัวมันเองก่อน ถ้ามันดับตัวมันเองได้นั่นแหละความศรัทธาที่แท้จริงจะปรากฏ ศรัทธาที่ไม่เกี่ยวกับไตรลักษณ์ ศรัทธา ที่เป็นปัญญาจริงๆมันถึงจะศรัทธาเหมือนลูกศิษย์ผมอะที่เข้าถึงธรรมผมอะ เขาถึงศรัทธาผมจริงๆเลย นะฮะเขาไม่ศรัทธาใครเขาไม่สนใจใคร จะพระจะพระพุทธเจ้าหรืออะไรยิ่งใหญ่เขาไม่ได้สนใจคือผู้ที่ชี้ให้ตัวเขามีดวงตาเห็นธรรมคืออาจารย์วิทย์ นะแต่คนที่มันไม่ศรัทธาผมเนี่ยต่อให้มันเป็นลูกศิษย์ผมเนี่ย มันก็ไม่ศรัทธาผมอยู่ดีมันก็เข้าไม่ถึงธรรมผมหรอก เพราะมันไม่ได้ศรัทธาผม มันก็ยังไล่ตามสัญญาตรงนู้นตรงนี้อยู่ไล่ตามพระพุทธเจ้า ทั้งที่มึงก็ไม่เคยเห็นพระเจ้ามึงก็ไปไล่ตามตำราที่เขาอ้างมา ผมอะยกพระพุทธเจ้าขึ้นมาก็แค่ในตอนที่ผม อธิษฐานว่าขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้า เห็นแล้วลูกจะช่วยคนนั้นนั่นคืออาจารย์ นะฮะที่ผม นั่นแล้วหลังจากนั้น ผมก็หยิบคำพูดของพระองค์มา ไอในพระไตรปิฎกไปบางส่วนมาพูดกับสิ่งที่ผมตรัสรู้แค่นั้นเทียบ คู่กันไปให้พวกคุณวิเคราะห์เอา แค่นั้นแหละ ผมไม่จำเป็นต้องโอ้ยอะไรก็พระพุทธเจ้าอะไรพระพุทธเจ้าเพราะผมก็ไม่เคยเห็น พระพุทธเจ้ามีตัวตนยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลยเห็นแต่รูปปั้นเขาก็ว่าเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเราก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอด นะฮะ แต่พอเราหลุดออกมาอ๋อเราถึงเข้าใจคำว่าตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง ถึงเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้เข้าใจอย่างเดียวนะฮะ เห็นแจ้งก่อน เห็นระบบของมันทั้งหมดก่อน ปัญญาถึงเกิดทีหลังถึงรอบรู้ในกองอนิจจังทุกขังอนัตตา นะฮะกองตถตา กอง ของอัตตาตัวตนของสังโยชน์ของขันธ์ห้าของปฏิจจสมุปบาทของ โภคียธรรมจิต อะไรวะ โภคียธรรม37ประการนั่นแหละถึงเข้าใจ มันเข้าใจทีหลังครับปัญญามันต้องรอบรู้มันต้องเห็นแจ้งก่อนนะเพราะตอนแรกนะมันหลุดออกมาแล้วมันยังไม่เปลี่ยนปัญญารอบรู้พวกนี้หรอกแต่มันหลุดออกมา จากสมมุติโลกอะจากความเป็นตัวตนก่อน หลังจากนั้นก็ขับเคลื่อนมันเกิดญาณทัศนะไงมันถึงรอบรู้ในพวกนี้ไง เขาจึงเรียกว่าตรัสรู้ชอบด้วย พระองค์เอง หรือพระวิทย์เอง ตรงนี้พอหลุดพ้นแล้วจะเรียกพระอะไรก็แล้วแต่จะสมมุติฮะ มันก็เป็นแค่นามสมมุติผมไม่ได้ติดไอ้ บางคนมาโอ้ยเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ ผมไม่เคยติดในสิ่งที่เขาพูดลูกศิษย์ผมเนี่ยอาจารย์วิทย์ท่านเป็นของแท้นะท่านเป็นพุทธะนะเป็นพระอรหันต์นะหนึ่งเดียวนี่ผมก็ฟังผมก็เฉยๆเพราะผมไม่ได้เข้าไปยึดไอ้ใน มีตัวตนอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แล้ว ความจำความคิดทางหูทาง ตาผมก็แค่รับรู้เห็นขบวนการมันแค่นั้นเองผมเลยไม่ติดในความยึดมั่นถือมั่นเพราะมันไม่มีตัวสืบต่อ ตัวยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ผมดับตัวนี้ ตอนที่ผมหมดหลงอ่ะผมดับตัวนี้แล้วแต่ปัญญาผมมารอบรู้ทีหลัง แค่นั้นเอง ถ้าผมไม่มีตัวเนี้ยปัญญารอบรู้คือญาณทัศนะตัวเนี้ยผมก็ไม่ต่างอะไรกับสาวกไอ้พระจิตปัจเจกอ่ะ ก็ สอนใครไม่ได้ชี้ทางสว่างใครไม่ได้พูดได้อยู่ ถ้าใครศรัทธาก็เล่าต่อได้ถ้าใครไม่ศรัทธาก็เขาหาว่าบ้าแค่นั้นเอง เพราะมันสวนเขาอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เขาเชื่อมาจำมา มันไม่มีพลังพอการตรัสรู้มันถึงมีพลังพอที่จะสะกดจิตมโนวิญญาณตัวนี้ให้มันนิ่ง เพื่อจะถอนรากถอนโคน ผมต้อนมันอย่างเดียวไง เพราะไอ้ตัวนี้มันรู้ไปหมดอะ รู้ไปทุกอย่างทุกเรื่อง ผมต้องตีกรอบต้อนมันเข้ามา เวลาผมปลดล็อกลูกศิษย์ ให้มันอยู่ตรงเนี้ย ตีกรอบเข้ามาไม่ใช่สักอย่างอะ ความรู้ของมึงทั้งหมดอะ มึงหลงหมดอะ ไอ้พิจารณาธรรมะหรือศึกษาอะไรปฏิบัติอะไรมึงหลงหมดอะ ผมต้องไม่ให้มันรู้อะไรก่อน แล้วให้มันสว่าง ผมจะยัดญาณเข้าไป ฟังผมไปเรื่อยๆ ญาณสว่างปั๊บตัวนี้เมื่อมันไม่รู้อะไร มันจะรู้ว่าตัวมันยังไม่จบ มันยังมีอะไรที่สงสัย มันเห็นแจ้งตามผมหมดแหละ เข้าใจหมดเลย แต่ลึกๆของมันเหมือนยังมีอยู่ แค่นั้นเอง ถ้าผมไม่ทำเช่นนี้ มันปลดเอาตัวนี้ไม่ได้ ผมต้องตรัสรู้ตีวงกว้างเข้ามาไง จนแคบ อ๋อ เจ้าตัวนี้เนี่ย ที่มันมืดบอดอยู่ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันดับตัวมันไม่ได้ ลึกๆมันเลยยังรู้สึกว่ามีเราทั้งๆที่มันรู้หมดอะ รอบทั้งหมดอะ แต่มันไม่เอา มันไม่เอาอะไรสักอย่าง มันก็เลยเหลือแต่ตัวมัน มันเลยรู้ เขาจึงเรียกว่าไม่ประมาทในธรรมเนี่ย ผมทำอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ลูกศิษย์ทั้งหลายประมาทในธรรม ลูกศิษย์ที่มาปลดล็อกกับผมอะ ไม่ให้ตัวนี้มันรู้อะไรอีก มันก็เลยลอยอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยังรู้สึกว่ามันมีมัน คือมันไม่ไปยึดเอาอะไรไง แต่มันยังมีรู้สึกว่ามันยังไม่สิ้น แต่ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ผมเนี่ย พอตัวนี้ปุ๊บมันจะรู้เอาหมดเลยนะ มันได้ตัวรู้ตัวนี้มาธาตุรู้ของพวกมึงอะ ทีนี้ก็มันอยาก มันก็เป็นตัณหาอุปาทานอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย ตัวตนของมึงอยู่แล้ว มันได้มาจากความรู้ไงมานะไง เขาเรียกว่าอัตตา ทีนี้มันก็อยากตั้งตนสอนแค่นั้น ทีนี้มันไม่ได้สอน มันก็ไปสร้างกรรมต่อไง มันไม่ได้วางข้างนอก วางกรรมทั้งหมด เพื่อจะได้รู้ว่า เอ้า เรายังไม่จบนี่หว่า ยังมีเราอยู่ มันไม่ได้ประมวลกลับมา มันก็เลยหลงไปสร้างกรรมก็เลยหลงไปเลย ยาวเลย นะฮะ <laughs> ผมถึงบอกว่า ผมต้อนตัวนี้มาเพื่อจะให้มันลอยเท้งเต้งอย่างเงี้ย ให้มันเหลือบางๆเนี่ย สมมุติทั้งหมดอะ สุดท้ายแล้วเกิดแสง มันมืดอยู่ไงตัวเนี้ย ตัวสุดท้ายของมันคือมัน พอสว่างปั้ง เกิดญาณ อาสวัคยญาณปั้งเนี่ย ตัวนี้ดับปั้งเลย ทีเนี้ยเนี่ย พวกนี้ก็ยังเหมือนเดิม ทีเนี้ยมันไม่มีตัวนี้แล้ว เว้ย มึงงงกันใช่ไหมล่ะ มึงหากันให้ตายเลย เพราะมึงหาตัวไหนที่หาอยากรู้ก็คือตัวมึงเอง ตราบใดที่มึงมีตัวนี้มึงต้องมาหากูอย่างเดียว มึงอย่าประมาท กูถึงจะถอนรากถอนโคน เพราะกูตรัสรู้มันไง นะ กูตรัสรู้ตัวนี้ แต่กูสมมุติสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อจะตีกรอบให้ตัวนี้มันไม่ยึดอะไร แต่มันวางตัวมันไม่ได้หรอก กูจะบอก โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ สาธุครับ สวัสดีครับ